สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เอาผักบุ้งที่ปลูกไว้นะคะ ได้ประมาณ เจ็ดสิบวันแล้วมั้งนี่ จำไม่ได้ ต้องไปดูคลิปย้อนหลังวันที่เพาะเมล็ดลงนะคะ มี เอฟ ซี ถามมาว่าผักบุ้งที่เราปลูกนี่ พอมันโตขึ้น เคยปลูกแล้ว เอ่อ เก็บ เก็บผักบุ้งอ่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปให้ชม ก็มี เอฟ ซี ถามนะคะ หลายๆคนถามมาว่า กล่องโฟมกล่องหนึ่งนี่ ได้กี่โล มันก็ตอบยากนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ ผักบุ้งที่เราปลูกว่า สม่ำเสมอไหม บางกล่องบางลังนะ นี่เดี๋ยวให้ดู อย่างกล่องนี้ตอนแรกก็ดูๆแล้วคิดว่า จะได้เยอะ เห็นขึ้นมาแล้วสม่ำเสมอตอนแรก แต่พอขึ้นมาจริงๆ นี่ อย่างเนี้ย ก็มาเจออะไรกัดก็ไม่รู้ เห็นแต่ราก หักไป แต่ ถ้าขึ้นมาแบบสม่ำเสมอได้สามต้นสี่ต้นอย่างเงี้ยบอกเลยว่าประมาณ ประมาณ หนึ่งถึงสอง โลนะคะ หรือกิโลครึ่งอย่างเงี้ย อาตีรวมๆกล่องหนึ่ง ประมาณ สามสิบห้า ถึง ถึงห้าสิบบาท อ้าวกล่องหนึ่งนะ เพราะว่าไม่ได้ขายแพง ไม่ได้ขายแพง ถ้า ถ้าเก็บขายนะคะ แต่อันนี้มันน้อยๆขนาดนี้ช่วงนี้ยังปลูกกินอยู่ค่ะ แต่มันก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบปลูกแล้วก็เอาขายอย่างเงี้ย เฮ้อ นะดูดูดูตัวเนี้ย รากชี้โดเด เดี๋ยวก็จะเอามาฝากไว้กล่องที่ มีต้นน้อยๆเงี้ย ถ้าขึ้นถี่มากต้นเขาก็จะรีบนะไม่โตนะ แต่ถ้าขึ้นประมาณนี้ อันนี้ห้าต้นนี่พอดีกำลังเหมาะเลย นะคะ แต่ถ้านี้ต้นเดียว มัน มัน มันก็ไม่ได้เยอะนะ อาจจะไม่ถึงโลกล่องหนึ่ง เพราะมันเอาแน่นอนไม่ได้นะคะ นี่ อันนี้ถ้า อันนี้ได้สี่ต้นเนี่ย ถ้าใส่ปุ๋ยเร่งเมื่อไหร่ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ พอใส่ปุ๋ยได้แล้วขนาดเนี้ย ความจริงถ้าออกใบนิดหนึ่งก็ ใส่ปุ๋ยได้แล้ว มันยังไม่ว่างเลยไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวจะพาดู อย่างอันนี้เพาะใหม่ ไม่รู้อะไรปลิวมาใส่นะ แบบนั้นน่ะ มันไม่ออก กำลังจะออกเมล็ด เมล็ดมันออกไม่พร้อมกัน เนื่องจากว่าฝนตกหนัก มันก็ มีปัญหาอยู่นะเนี่ย มีปัญหาอยู่กำลังจะออก มันโตไม่พร้อมกันนะพูดง่ายๆ พอโตขึ้นมาหน้าฝนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเชื้อรา อืม เชื้อรา อันนี้เพิ่งวาง วางสักครู่นี้ก็เลยมาตั้งกล้องถ่ายให้ชมนะคะ ก็วางแบบนี้เลยช่วงหน้าฝนไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้รดน้ำอะไร เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกเดี๋ยวฝนก็ลงมาเหมือนเดิม เห็นไหมถ้าอย่างกล่องเนี้ย อันนี้มันกล่องเล็กด้วย ฝามันเล็กคนละไซส์กันนะ แต่ก็เอามาใส่กันได้ อันนี้จะเหมาะปลูกหน้าแล้งมากเลยนะคะ เพราะเวลาน้ำแห้งก็จะแห้งลงไปด้วยกัน นี่ รอยน้ำเราก็จะเห็นว่าน้ำลดน้ำเพิ่มไม่ต้องมาเปิดดูนะคะ ก็เลย ก็เลยจะตอบ ตอบยากนะว่าตรงเป๊ะๆไม่ได้ ได้กี่กิโลนะคะ น่ะ ถ้าอย่าง ถ้าอย่างกล่องโน้นน่ะ ถ้าอย่างกล่องโน้นถ้าสวยใส่ปุ๋ยแล้วได้แน่นอนนะคะ โลครึ่งถึงสองโลนะคะ พอตัดใหม่ๆผักบุ้งเราอวบ ยี่สิบห้าวันเต็มๆแล้วค่อยตัดแล้วจะได้น้ำหนักเยอะนะคะ ยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวันน่ะได้แน่ๆเลยสองโลนะคะ ถ้าออกหนาๆแบบกล่องนั้นนะ อันนี้มันอยู่ใต้ร่มไม้ อยู่ใต้ร่มไม้ใบไม้ มันอยู่ใต้อะไรนะ ดอกพุดน่ะ อยู่ใต้ดอกพุดนะคะ เห็นไหม ดอกพุดแห้งเต็มหมดเลย เนี่ย ก็เอามา เอามาเล่าให้ฟัง เอฟ ซี ถามก็เลยเอามาตอบนะคะ ปลูกแล้วได้กี่กิโลกล่องหนึ่งนะคะ ลองปลูกดูนะคะ ถ้ามีกล่องโฟม โอเคค่ะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กไปละค่ะ